สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว การติดตั้งดาวเทียม2ดวงนะครับ โดยผ่าน Multiswitch 2คูณ4หรือ2คูณ6อะไรก็ได้ที่ตระกูลเป็น2คูณนะครับ ตรงนี้เป็นเสาอากาศนะครับเป็น terrestrial จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ อธิบายว่าอันนี้เป็นดาวจีนนะครับ China 6B จะมีทั้ง ver ทั้งฮอ นะครับเข้าที่13โวลต์นะครับ เข้าที่13โวลต์ชัดเจนนะครับก็เข้าที่แนว ver นะครับ ส่วนทางนี้ตอนนี้เราต่อเป็นไทยคมอยู่ก็ใช้ที่18โวลต์ก็แนวฮอนะครับหรือจะเป็นดาวอื่นก็ได้ นะครับดาวไหนก็ได้นะครับที่มีทั้ง ver ทั้งฮอให้เราเซตเป็นแนวฮอนะครับ จากตรงนี้ก็ไปเข้าเครื่องนะครับไปเข้าเครื่อง นะครับ Idea ZA5 นะครับหรือ A7 อะไรก็ได้ครับที่เป็นรุ่นใหม่นะครับพระเอกเรานะครับ ก็เป็น ID 1000นะครับ โอเค IB 1000นะครับ ทีนี้มาดูภาพ นะครับ ตอนนี้เป็นไทยคม C อยู่นะครับ ไทยคม C อยู่ โอเค ไทยคม C มีแนวเดียวไม่ต้องทดสอบเยอะนะครับไปใช้หน้า6เลย นะครับ โอเคชัดแล้ว ตอนนี้อยู่แนวฮอนะครับนี่แนวฮอ นะครับดูได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแนว ver ver แล้วก็ดูได้นะครับ ก็คือ2ดาวเทียม ต่อผ่าน Multiswitch 2ตระกูล2คูณนะครับหรือ3คูณ2คูณ4หรือ3คูณ4หรือคูณ6คูณ8ได้หมดละครับคูณ24ก็ว่ากันไป นะครับการเซตค่า นะครับ ก็เข้ามานะครับ ใช้หน้า 6B นะครับการตั้งค่า LB ก็ตั้งที่ 5150 กับ 5750 นะครับ ขั้ว นะครับ ไอ้พวก ver นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไทยคม โอเค ครับ Thaicom 6C นะครับก็เคย Thaicom 6เรานี่แหละตอนนี้มันส่งอยู่แนวเดียวเราใช้หัวธรรมดาก็ได้ก็ตั้งค่า 5150 นะครับ แต่หากว่า Thaicom 6 หรือ Thaicom อนาคตมีทั้งเวอร์ทั้งฮอเราก็ใช้เบอร์นี้นะครับ 5150/5750 นะครับมันก็จะรับได้ นะครับหรือดาวดวงอื่นๆก็ได้นะครับที่มันมี แนววัวกับแนวฮอ เราก็ ตั้งค่านี้นะครับ โดยใช้หัว ID 1000แล้วก็เซตขั้วฮอ ก็จะรับได้นะครับ
เตอร์นี่มันก็ต่อสายไฟ
โอเคอันนี้เป็นดาวจีนอยู่เราต่อไว้ที่เวอร์ นะครับกลับมาที่ดาวไทย
จะออกมาเข้าทีวี มันก็จะเป็นเกลียว
โอเคดูได้นะครับ สวัสดีครับ